สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่าน้ำครับผม วันนี้เราจะทำปูนาผัดผงกะหรี่ครับ ปูนาสดๆครับผม เอามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับ สิมีหอมใหญ่ พริกแดงพริกเขียวครับผม ไข่2ใบ ต้นหอมคึ่นฉ่าย นมสดครับผม น้ำมันพริกเผาครับผม เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับ ต่อมาครับ ปูครับปูที่แกะเราก็ใส่แป้งนิดนึงนะครับ เราก็ลงทอดเลย มาครับกระเทียมครับผม กระเทียม หอมหัวใหญ่พริกสองสี เทลงไปครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันครับผม ต่อมาครับผม นมครับเทลงไป นำ้มันพริกเผาเทลงไปครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปปรุงกันครับ นำ้มันหอยครับผม ซีอิ๊วขาว ฝาเขียวครับผม ชูรสนิดนึง นำ้ตาลครับผม แล้วก็ ผงกะหรี่ครับ เทลงไป ปูเทลงไป แป้งมันครับผม ใส่ลงไปนิดนึง ผักโรยลงไปเลยครับ ไข่ เราจะ ผัดไม่ให้มันสุกเท่าไหร่ครับผม ผัดไปเลย เสร็จแล้วครับ โอ้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ปูนาผัดผงกะหรี่ โอ้ไข่สุกเกินครับผม ปูนาผัดผงกะหรี่ครับผม เสร็จแล้วครับ บ่ได้ซิมให้เบิ่งคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม